ไปปรับ
ก็ตามที่เห็นกันไปใน teaser สำหรับค่ายนี้อาหลองแฟมิลี่นี่ก็เป็นระเบิดภูเขาเผากระท่อมแน่นอน
อ่า อ่า
ก็บู๊เป็นละครบู๊ที่แบบ หนักที่สุดเลยตั้งแต่ผมเคยเล่นละครมาอะไรเงี้ยครับก็เป็นเรื่องละครบู๊เต็มๆเรื่องแรกของผมด้วยอะไรเงี้ย
ส่วนบูมเรื่องนี้เปลี่ยนไปจากบู๊เก่าๆยังไงบ้างคะ
ใช่
คือสำหรับบูมใน character ในเรื่องเนี้ย
อ่า จากเมื่อก่อนที่เคยเล่นเป็นเสือ
ใช่ตอนนี้ก็ได้เล่นเป็นคนแห่
ตอนนี้
คือไม่คือเรื่องเนี้ยคือเหมือนแบบจะเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนค่อนข้างมากอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ถ้าเรื่องก่อนๆก็จะเหมือนแบบ เหมือนเราจะเป็นแบบบู๊หนักกว่านี้ แต่เรื่องนี้จะเป็นผู้หญิงแบบ sensitive แต่จริงๆแล้วแบบคือแบบเหมือนก็แข็งข้างในมันเหมือนจะเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือแบบอ่อนโยนหวานๆ
อืม
เราจะได้เห็นเคมีอะไรสำหรับสองคู่นี้บ้างไหมคะในเรื่องนี้
ได้เห็นเนาะได้เห็นแน่นอนก็สำหรับผมว่าในเรื่องนี้มันเป็น
เออ
โอเคหน้ามันเป็นละครบู๊แต่มันมีเรื่องความรักที่แบบ มันมีเรื่องความรักที่แบบเข้มข้นมากๆแบบ
อืม
ปกติเราได้ยินว่ารักสามเศร้าใช่ป่ะของเรานี่แบบ ห้าเศร้าหกเศร้าอ่ะ
เออ
มันจะค่อยๆกันหลายๆคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนนี้แอบรักบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบบางที
ใช่ใช่มันก็มีอืม
รักแล้วไม่สมหวังแต่ก็ยังจะแบบรักไปจนวันสุดท้าย
มันมีเรื่องที่เข้าใจผิดกันด้วยอะไรด้วยบางทีมันก็ต้องเลือกระหว่างความถูกต้องกับแบบสิ่งที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนละครยังไม่ออนก็มีคนเริ่มจับคู่จิ้นสำหรับเราสองคนแล้ว
จิ้นตั้งแต่ถ่ายแล้วเนาะ
เกรทบูมเนาะ
เออ
เพราะอะไร
เล่นกันจนมองหน้ากันไม่ติดแล้วตอนนี้
เออเอาจริงรู้สึกไงคนแบบว่าอยากให้เป็นคู่จิ้นกันเป็นคู่จริงแล้วตอนนี้
<laughs> เออ
เออคนก็เชียร์คือผมรู้สึกว่ามันก็น่ารักดีครับแล้วผมรู้สึกว่า
อืม
ผมทำงานกับเขามันก็สบายใจอะ
น่ารักคือบูมน่ารักหรือไง
เออ
ไม่หมายถึงว่าเวลามีคนแบบ
อ๋อ
มีแน่เรานี่
เออ
ก็รู้สึกว่าทำงานกับบูมแล้วสบายใจแบบฉากมันก็มีหลายๆฉากที่แบบเราไม่เคยเล่นแล้วสบายใจที่เล่นกับเขาเลย
เออ
ไม่กับกระแสคนที่เขาเชียร์เราอะว่าเอออยากให้เป็นคู่จริงอะไรเงี้ยเกส
อืม
คิดว่าเป็นเพื่อนกันนะดีที่สุดแล้ว
เออ
สำหรับนิสัยใจคอหลายๆอย่าง
วะ
เออ
บูมยังไงคะ
ยังไงครับบูม
พี่เกรทยังไงคะ
เรารู้จักกันไงเออ
ใช่คือเราสองคนเหมือนสนิทกันมากกว่าค่ะคือเหมือนแบบคุยเล่นคุยแซวอะไรอย่างเงี้ยกันได้ใช่
เออ
อืมคือเรียกว่าคู่นี้ลุ้นไม่ขึ้น
เออ เอา
เนี่ยเราเนี่ย
เออ
มันไม่ขึ้นหรอกเป็นเพื่อนกัน
เออ
อืมแล้วความสัมพันธ์เป็นเพื่อนกันดีที่สุดละ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เออมีอะไรก็ปรึกษากันอะไรเงี้ย
เออ
อืม
เฮ้ยคุณพูดมาดิคุณไม่พูดเลยอะผมพูดอยู่
อ้าวแล้วฉัน
อ่าบูมพูดบ้างบูม
คนเดียวเลย
ต้องพูดอะไรอะลูก
พูดบ้าง
ปกติปกติอะผมทำงานกับบูมอะแล้วแบบเวลาสัมภาษณ์อะไรอะผมแบบสบายใจมากเพราะผมไม่ต้องพูด
เออ
เออ
เธอพูดบ้างดิ
ไม่ก็ไม่รู้จะต้องพูดอะไรพี่เกดพูดไปหมดแล้ว
เออ
อ๋อ
ไงก็คือ
อ่ะจริงๆ
โอเค
จริงๆ
มีข่าวแอบหวั่นไหวไหมคะ
เออบูม
บอกไปดิว่าพี่เกตหล่อ
ก็ไม่ เนี่ยพูดตรงๆเลยนะคะนี่ขนาดหน้าพี่เกดคือโดนเอฟเฟกต์มาแล้วอะ
เออ
หน้าคือโดนเอฟเฟกต์ระเบิดมาแล้วกระสุนล้านนัดมาแล้วเขายังเหลือขนาดนี้อะคะ
ยังดูดีขนาดนี้ ขอบคุณมากๆนะฮะ
เหลืออะไรคะ
เรืออะไร
ยังเหลืออาจจะมีไหม้ไปบ้างรอยยิ้มและเหลือฟัน
รอยยิ้ม ไม่บ้าง
เออ
ไม่อะไม่เยอะ
บูมมีเขินบ้างไหมคะแบบว่าพอมันเจอข่าวอย่างนี้ต้องจิ้น
ครับ
เออ
กับพี่เขา
เออเออเออ
ก็ไม่เขินแต่ว่าถ้าในละครนะมีบางฉากที่แบบเขินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันแบบ
เออ
เออ อยากให้คนดูเนาะ
เนาะอยากให้คนดูมันแบบ
เออ
เราเล่นเสร็จเรายังแบบ มองหน้ากันไม่ติดอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ใช่ค่ะ
แอบมาคุยกันแบบนอกรอบนะแบบคนชงกันเหลือเกินคู่เราอะไรอย่างเงี้ยขำๆ
เพราะปกติก็คุยกันในรอบแหละเนาะ ไม่ต้องนอกรอบครับ
คุยกันทุกรอบคือตั้งแต่ตอนแรกหรืออะไรพี่เกเขาจะเป็นคนอัปเดตให้บูมฟังมากกว่า
อืม
ใช่เพราะเขาน่าจะแบบเป็นคนเป็นที่รู้จักมากกว่า มากกว่าหนูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องอัปเดตให้หนูฟัง
อ่าถามเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวให้จบเรื่องนี้แล้วค่อยเข้า
อืม
เนาะพี่เก
อ่าฝากละครหน่อยละกัน
เออใช่ อะไรนะครับ
ฝาก
เอาละครก่อน
พี่บูมฝากเลย
ก็ฝากด้วยนะคะดาวคนละดวงนะคะครบรสจริงๆทั้งบู๊ถ้าใครชอบละครบู๊จัดเต็มก็อย่างที่บอกว่ากระสุนล้านนัดจริงๆเกินมีทั้งระเบิดไฟระเบิดเรือระเบิดน้ำระเบิดดินมีหมดทุกอย่างเลยนะคะ
เออ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องราวของเขาเรียกว่าพอเวลาดูแล้วเนี่ยคุณจะได้แรงบันดาลใจของ
ค่ะ
ความทะเยอทะยานต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือ
อืม
อืม
ว่าการที่เราเดินทางผิดชีวิตอาจจะเปลี่ยนได้ค่ะ
อืมอ่ะขอเกรทนิดนึงนะคะ
อ่ะ
เรื่องที่
ผม
เปลี่ยนนางเอกค่ะ
อ่าเรื่องคุณเส
อ๋อ
อ่าที่
ครับ
จะไอมาเป็นแพทริเซีย
จากไอซ์เป็นแพทริเซียค่ะ
ครับหมายถึงว่ายังไงครับ
เกิดอะไรขึ้น
มัน
อ๋อ
ถึงต้องเปลี่ยน
ก็ ก็ถ้าอันนี้เท่าที่ผมรู้เอาที่ผมรู้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
คือน้องไอซ์แบบว่าไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าแต่ว่ามันก็ยังถ่ายกับน้องได้ไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนั้นน่าจะเป็นเรื่องหลักๆแต่ว่าทุกอย่าง จบลงด้วยรอยยิ้มครับ
อ่า
ใช่คุยกับพี่เมย์คุยกับน้องไอซ์เมื่อกี้
อืม
ยังทักทายกันอยู่เลย
เออ
อืม
ผมยังบอกไอซ์อยู่เลยว่าพี่อ่านบทตอนเนี้ยคือเราเพิ่งเปลี่ยนอะไรเงี้ย บางฉากยังนึกถึงหน้าไอซ์อยู่เลยเพราะว่าแบบตอนเราอ่านบทเราอ่านไปเยอะเล่นกับเขาไปประมาณหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพของน้องครับ
อืม
คือน้องทำงานน้องยังทำงานต่อไม่ได้หรือไงอ่ะถึงขั้นต้องเปลี่ยนตัวนักแสดงเลย
ใช่ อ๋อคือผมมองว่าอันนี้ถ้าลึกๆต้องถามพี่เมย์ดีกว่าแต่ว่าอันเนี้ยคือที่ผมรู้เพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ว่าตอนที่ถ่ายก็มีวันที่น้องไม่สบายแต่ล่าสุดเหมือนน้องผ่าตัดไส้ติ่งอะไรเงี้ยเราแบบ เราเห็นเราก็รู้สึกสงสารน้องเพราะว่าเรื่องนี้แบบ น้องต้องแบบหนักมากๆด้วยครับหมายถึงว่าแบบในบทเขาอะไรเงี้ย
อ่า
อันนี้ไม่รู้จริงๆว่าเป็นน้องปอดหมออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ต้องแก้เออเพราะว่า
มันกระทบเยอะไหมคะจริงแล้วพอมันต้องถ่ายใหม่
เยอะ